สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 29 เดือน June นะคะ เริ่มที่ daily เลยนะกรอบราคา daily ด้านบนนะคะ อยู่ที่ 1847.74 นะคะ ด้านล่างอยู่ที่ 1816.73 ซึ่งเป็นกรอบเดิมเมื่อวานนะคะ แต่ว่าล่าสุดราคาเพิ่งจะ test support นี้ซ้ำไปอีก รอบที่อาจจะเป็นรอบที่ 2 หรือรอบที่ 3 นะคะ ในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานะคะฉะนั้นจริงๆแล้วภาพรวมคืออิทธิพลของขาลงยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ วันนี้เจ็บคอนะ จะพูดแบบ <laughs> เสียงจะแปลกๆนิดนึงนะ โอเค จริงๆสัญญาณ bull มาหลายวันแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วด้วย แต่ว่าไม่ขึ้นนะ เพราะว่าตัวของแรงซื้อยังไม่ค่อยมีนะครับเทรนด์หลักเป็นขาลงที่แข็งแรงอยู่ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ตัวแรงขายนั้นดูมีอิทธิพลเยอะกว่าแรงซื้อนะคะ แรงซื้อยังไม่มีแรงขายเนี่ยตั้งเขามาว่าจะก่อตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แรงมาก แต่ใน time frame ย่อยต้องไปเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหลังจาก test 1816 แล้วใน time frame ย่อยจะ rebound กลับหรือเปล่า หรือว่าจะมาต่อจนลงไปทดสอบเลเวลถัดไปที่ 1804 หรือเปล่านะคะ มาดู4ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหลังจากเมื่อแท่งก่อนหน้านะคะ ทะลุ1816 ซึ่งเป็น support ล่างของกรอบ daily ลงมาค่อนข้างไกล แล้วก็มีการ rebound กลับแบบเร่งด่วน เรียกว่าเร่งด่วนมากเลยนะคะ เพราะว่าแท่งนี้นี่ลงขึ้นมากกว่าลงนะคะ แล้วมีสัญญาณของเรียกว่าลูกศรที่ตัวแท่งเนี่ยกดที่แท่ง4ชั่วโมง หมายความว่าราคาจะถูกกดดันให้ขึ้นอยู่ทั้งแท่งนะคะ ก็คือ4ชั่วโมงนั่นแหละ แล้วเข้าดาวอีก 2-3 ชั่วโมงเนี่ย ก็ยังดูมีความหวังมีโอกาสว่ามัน rebound ขึ้นมาเลยแนวรับที่ turn มาเป็นแนวต้านเนี่ยหลายอันแล้วคือ 1816 ไปละ 1820 ไปละ เลเวลถัดไปคือ 1829.40 นะคะ ซึ่งเป็นกรอบด้านบนของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ time frame 4 ชั่วโมงอ่ะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าจุดนะคะ ระหว่าง 1829 กับ 1820 ถูกทำลายทั้งข้างบนข้างล่างแล้วนะคะและนี่ resistance ก็กลับมาเป็น resistance ใหม่ เพราะฉะนั้น level ถัดไปที่มีโอกาส test อยู่เหมือนกันคือ 1829 นะคะ ไปเช็คแรงซื้อแรงขายหน่อย <coughs> ตอนนี้เทรนยังเป็นขาลงอยู่นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว แต่ตัวของแรงขายนะคะหน้าแท่งปัจจุบันคือพักตัวนะคะ แล้วก็แรงซื้อเนี่ยเริ่ม direction มานะคะ แต่ว่ายังถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะ แต่เห็นจากแรงกดดันเร่งด่วนเนี่ย ก็น่าจะแบบต้องสังเกตระยะ resistance ใกล้ๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เองนะคะตัวที่เป็นเหมือนกับ แต่ว่าใจสำคัญคือบริเวณนี้เลยเนาะ คือ resistance 1829 นะคะ ว่าถ้ามัน test แล้วเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่านั่นเอง ถ้าผ่านนะครับเลเวลถัดไปของ resistance หรือราคาที่มีโอกาสไปได้คือสุดระยะสวิงรายวันเลยนะ วันนี้ไปสุดอยู่ที่ โอ้ยเจ็บคอ อยู่ที่ 1840.98 นะคะ แล้วถัดขึ้นไปอีกคือ 1847.74 นะคะ แต่ถามว่า มันแรงขนาดนั้นไหม ก็ต้องดูปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ประกอบด้วยหรือว่าข่าวด้วยนะคะ เพราะว่าวันเย็นนี้มี testify เฮ้ยไม่ใช่ testify เขาเรียกอะไร speak ข่าว speak ของคุณลุงพาวเวลตอน 2 ทุ่มนะคะออกมาพูดอีกแล้ว ก็ติดตามกันเผื่อจะส่งผลผันผวนต่อราคาทองคำนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ daily 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ H1 เนี่ยจริงๆแล้วยังเป็นขาลงที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ แต่ว่าไอ้แท่งกระชากกลับเมื่อกี้นี่โอ้โหไปเป็นพันจุดเนี่ย คือแบบ ทันก็ทันไม่ทันก็รอรอบหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าดู 30 ก็เพิ่งจะ test LMA 200 นะคะ ก็แรงซื้อยังเยอะอยู่นะที่ 30 ก็ดูอีกทีว่าเฮ้ยจะ test ไหมตรงนี้นะคะ29 test แล้วผ่านหรือเปล่าเนี่ยดูแท่ง 4 ชั่วโมงนะครับ 15 เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากระแทกลงเมื่อกี้ก็นะ ไปสร้างกรอบราคาล่างของ H1 ใหม่แล้วนะที่ 1811 นะคะจุด92 นะคะ แล้วก็ resistance ของtime frame H1 ที่มันทะลุขึ้นไปนะ 1822 มันจะ turn มาเป็น support ที่อยู่ใกล้ๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันไม่ผ่าน 1829 support ที่อยู่ใกล้ๆ คือตรงนี้นะ 1822 นะครับ แล้วถัดมาค่อยเป็น เลเวลเดิมนะครับ ก็คือบริเวณ 1820 1816 แล้วก็ 1811 นะคะ โอเค แล้วทีนี้ มาเช็คสุดระยะสวิงด้านล่างด้วยดีกว่านะคะ วันนี้ก็ลงไปเกือบสุดระยะสวิงข้างล่างแล้วก็มีแบบ สวนขึ้นไปกระทันหันนะคะ มาแสรงเชียวนะคะ โอเค ถ้ากลับลงไปข้างล่างวันนี้สุดระยะสวิงรายวันอยู่ที่ 1807.16 แล้วก็กรอบล่างนะครับของ weekly อยู่ที่ 1804.97 เนาะเพราะฉะนั้น ลักษณะราคาทองคำวันนี้ก็จริงๆเป็นขาลงที่ค่อนข้างแข็งแรง แต่ว่าจังหวะ rebound สวนกลับเนี่ยก็ระมัดระวังนิดหนึ่งช่วงนี้ก็ตลาดผันผวนนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ